สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็นะคะ ให้ปู่มาทำอันนี้ให้ แปลงดินเขาเริ่มยุบนะคะ มันก็ กระเบื้องเขาก็จะ อ้าออกจากกันปริออกจากกันนะคะ แล้วแบบ กลัวเขาจะยุบลงไปเรื่อยๆแล้วแบบมันจะพังลงมานะคะ ก็เลยเอาลวดนะคะมามัด ล้อมแปลงทั้งหมดเลยสี่เหลี่ยมเลย แล้วก็มาหมุนให้มันแน่นนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน นะคะมันจะอ้าออกแบบนี้พอดินเขาทรุดลงไป ต้นจะเอาอิฐบล็อกมาหนุนไว้มันไม่อยู่นะคะ มันต่ำเกิน มันช่วยได้แค่ หน่อยนึงนะคะเอาลวดมา จะหมุนหมุนให้มันแน่นอย่างนี้ค่ะ ได้อีกไหมอะ ต้องไปดันฝั่งโน้นป่ะ ก็จะทำอย่างนี้ทั้งสองแปลงเลยนะคะนะคะเอาลวดหมุนตรงนี้ให้มันแน่น หมุนไปให้มันแน่น ที่จริงอะต้องเอาท่อ PVC มาใส่อีกเวลา ปลูกรอบใหม่ มันจะได้ นี่ไงมันอ้าอยู่ นะคะ กันแค่ไม่ให้มันล้มลงมาแค่นั้นนะคะ หมุนหมุนหมุนขันชะเนาะให้มัน แน่น อันนี้ยังหย่อนอยู่ เดี๋ยวก็ต้องขันเพิ่มนะคะ ให้มันไม่กันแค่มันล้มแค่นั้นนะคะไม่ว่าเอาแข็งแรงอะไรมาก ไม่ให้มันล้มแผะลงมาเวลาดินเขายุบแล้วทรุดตัวลงไปนะคะ ย่าจ๋ามันแรงหมุนไม่พอค่ะหมุนเวลาหมุนแล้วมันไม่ตึง ให้ปู่มาช่วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ พามาแก้ไขแปลงนะคะ แปลงนี้ก็จะทำเหมือนกัน เดี๋ยวเอาท่อ PVC มาใส่เพิ่มอีก2มุมนี้ดีกว่า อีก3อัน เวลาเอาสแลนมาบางบางทีมันจะได้ไม่ต้องเกะกะนะคะ เอาสแลนพาดไว้ข้างบนเฉยๆ เดี๋ยวมาดู นะคะย่าจ๋าก็เอา ท่อ PVC มาเสียบ ให้มันครบ ทั้ง3ด้าน4ด้านเลย เดี๋ยวอีกมุมนั้นมุมหนึ่ง เดี๋ยวหาท่อเพิ่มอีกอันหนึ่งค่ะ มีนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยยาว ค่ะ ก็ทำ โอ้โห มันเกะกะไหมเนี่ย ผูกเขาขันชะเนาะไว้ค่ะ ขันชะเนาะเอาไม้ ขันชะเนาะขันชะเนาะ เขาเรียกขันชะนอกเนาะ <laughs> ขันชะนอก ไว้ค่ะ เนี่ยแบบเนี้ยก็นิดนึงก็ไม่เป็นไรค่ะ ข้างล่างเนาะดินเขาก็ ยังไม่ได้ทำตั้งแต่ตอนที่ทำแปลงใหม่ๆมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะพอเราใส่ดินใส่อะไรถ้าย่าจ๋ามาเริ่มทำตั้งแต่ตอนเอาไม้ลงเอาดินลงวันแรกอะ่ะมันจะได้ดีกว่านี้อยู่ค่ะแต่อันนี้ก็คือ ไม่เป็นไรค่ะใช้ได้อยู่ แค่กันไม่ให้ กระเบื้องเขาล้มลงมาเนาะ เวลา กิ่งไม้กับใบไม้เขายุบตัวลง ไปมากกว่านี้ย่าจ๋ากลัวมันจะดันแล้วแผลออกอย่างเงี้ยค่ะแผลออกด้านข้างหมดเนาะ ก็เลยต้องมาเอาลวด เนี่ยค่ะมาทำไว้ทั้งสองอันเลยนะคะ <coughs> นะคะ เอาลวดมาทำไว้แบบนี้ ดึงรั้งไว้ไม่ให้เขาล้มนะคะ ก็มันก็ไม่ ถือว่าแข็งแรงอะไรมากหรอกค่ะแต่ว่าก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะเราก็ทำอะไรที่พอไอ้นั่นได้ก็ทำไป นะคะย่าจ๋าก็เติมน้ำค่ะวันนี้รดน้ำค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็พามา ดูวิธีการที่ประคองแปลงไม่ให้ล้มนะคะไม่ให้กระเบื้องล้มนะคะ ย่าจ๋าก็ทำแค่นี้แหละค่ะทำพอได้ปลูก เนาะเดี๋ยวอนาคตเราก็ไปทำให้มันดีๆที่สวนบ้านเรากันนะพี่สาวเรา ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พามา ขันชะนก แปลงผักนะคะ เอาใช้ลวดนะคะประคองกระเบื้องไว้ไม่ให้เขาล้มนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ